เครื่องบินมันเติมน้ำมันอยู่ไป เครื่องบินมันเติมน้ำมันอยู่
ขอให้ฟ้าขึ้น
ตอนนี้ถึงอุดรแล้วครับเรามาเจอสเต็กหมูแฮมแล้วหมูหยอง ตอนนี้เดี๋ยว ประตูทางออกก่อน ไปที่ประตูทางออกไปเอากระเป๋า ตอนนี้ สเต็กกับหมูแฮมหมูหยองรออยู่ข้างล่างแล้ว รอกระเป๋าเหมือนเดิม ไม่ได้เจอกัน3วันครับ3วัน
มาตรการรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานขอความร่วมมือผู้โดยสารและผู้ใช้บริการทุกท่านกรุณาปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไม่จอดรถบริ
อ๋อกระเป๋ามาแล้วครับ จำกระเป๋าได้ไหมเนี่ย
Traffic are not allowed. All vehicles be parked within the provided parking area on parking area. Thank you.
ตัวไหนวะเนี่ย ได้แล้วหนึ่งกระเป๋าเลยหนึ่ง สะพายไปเลย เดี๋ยวนี้เอาไว้เนี่ย จะได้พุ่งหาลูกเลย ตัวนี้เหรอ เช็คก่อนเช็คก่อน โอเค ไป เดี๋ยวแล้วไอ้เต็กรอเต็กรอ เต็กรอ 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 อ้าวลูกสวัสดีครับ ไป
อยากขึ้นเครื่องบิน
เครื่องบินมันเติมน้ำมันอยู่ไป เครื่องบินมันเติมน้ำมันอยู่
ขอให้ฟ้าขึ้นฝั่งโน้น
อารมณ์เสียแหม